หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โบราณท่านกล่าวไว้นะครับ อยากงามให้ล้างถ้วย อยากสวยให้ล้างจานนะครับ เด้อ อยากให้งามที่สุดให้ล้างห้องน้ำด้วยนะครับเนี่ย <laughs> เด้อนะครับ โยมกำลังช่วยกันล้างนะครับ ปกติจะไม่ได้มาถ่ายนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาถ่ายนะครับเนี่ย คัดแต่คนหน้าตาดีที่สุดนะครับ มาล้างถ้วยล้างจานนะครับ วัดบ้านปฏิรูปเด้อนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ หลังจากฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นภัตตาหารเพลนะครับ โยมก็จะมาช่วยกันล้างถ้วยล้างจานแบบนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแต่ว่าสำคัญที่สุดนะครับ เด้อ นั่งจนหลังงอเลยนะครับ กว่าจะเสร็จนี่นะครับเนี่ย เป็นงานชิ้นสุดท้ายนะครับ <laughs> โอ้ อันนี้เป็นภาพความจริงเด้อนะครับนี่ โยมทำงานจริง ๆ นะครับ <laughs> โอ้ย ก็สินั่งจนปวดแอวแล้วเนาะนี่เนาะ เด้อนะครับ กว่าจะเสร็จงานนะครับ ขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือขั้นตอนการล้างนะครับนี่ มื้อนี้คุ้มใดมื้อนี้เหรอ คุ้มปฏิรูปโลดบ่ คุ้มเก่าเตี้ย <laughs> คุ้มเดิมนะครับ คุ้มบ้านปฏิรูปนะครับเนี่ย <laughs> มาเมื่อไหร่ก็ท้วงว่ามีแต่หน้าตาเดิมนะครับ คนทำอาหารก็อยู่นี่นะครับ คนทำครัวก็อยู่นี่ คนล้างถ้วยล้างจานก็อยู่นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าล้างเสร็จแล้วก็จะมาตากไว้ตรงนี้นะครับเนี่ย พระอาจารย์พระครูแต่คัดแต่ถ้วยที่สวยที่สุดนะครับ จานถ้วยสวยๆ นะครับ หลังจากล้างเสร็จแล้วก็เอามาตากไว้นะครับนี่ โรงครัววัดบ้านปฏิรูปนะครับ บางส่วนก็เพิ่งจะลำเลียงมานะครับ หลังจากครูบาอาจารย์ฉันภัตตาหารเพลเสร็จนะครับ ก็เป็นทีของญาติโยมนะครับ รับประทานต่อนะครับ จากนั้นก็นำมาล้างนะครับ ตั้งใจมาถ่ายหลายวันแล้วนะครับ ว่าตอนล้างนี่มันคงจะเยอะนะครับ ไม่ผิดหวังจริง ๆ นะครับ เด้อ เป็นช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับ ชำอ่างของวัดบ้านปฏิรูปนี่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ชำอ่างแท้ๆ นะครับ นี่อ่างล้างจานนะครับ ไม่รู้ใครออกแบบให้นะครับเนี่ย <laughs> เด้อ กว่าจะเสร็จนะครับ แต่ละวันแต่ละวันนะครับ อาศัยความร่วมมือของญาติของโยมนะครับ คุ้มบ้านปฏิรูปนี่นะครับ มาช่วยกันนะครับ ตอนเช้าก็ตั้งแต่ตี 3 นะครับ ตอนบ่ายก็นี่นะครับ จนถึงล้างถ้วยล้างจานเสร็จนะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ